สวัสดีค่ะ ทุกคนชาว TTB ตงตงเบส ทักทายกันสำหรับวันศุกร์ที่ 31 สิ้นเดือนมีนาคมนะคะ วันพรุ่งนี้ ใครจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงนะคะ หวยออก <laughs> ทุกคนชาว TTB ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า มีกระแสอะไรเข้ามากันเยอะแยะเลยนะคะแบบ แอดเข้าใจเลยว่าทีมรักตงตงเบส ตอนนี้คือแบบ ในหัวสมองคือจะตีกันตายเลยใช่ไหมคะสำหรับคำสัมภาษณ์ล่าสุดของพี่ตงตงต้องบอกว่าทำเอาทีมรักคุณหนูเบสนี่คือแบบ หัวจะปวดกันมาก ไม่ว่าจะใน Twitter ไม่ว่าจะในคอมเมนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ทุกคนคือพี่ตงตงโดนเต็มๆสำหรับคำสัมภาษณ์ที่ผ่านมา ซึ่งตัวแอดมินเองก็ได้ทำคลิปพูดถึงส่วนตัวแล้วว่าแอดมินฟังคำสัมภาษณ์แล้วมีความคิดยังไงนะคะ ก็แชร์กับเพื่อนๆไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนขอเป็นคลิปที่ รวมพลคนรักคุณหนูเบสนะคะ รวมพลคนที่จะคอย support เบส รวมพลคนที่ ไม่ได้สนดราม่าไม่ได้สนใจความรักนะคะ คือจะรักใครชอบใคร จะรักพี่ตรงๆ ไม่รักพี่ตรงๆ ก็มา support น้องเบสไปด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้สิ้นสุดการรอคอยช่องวันประกาศออกมาแล้วนะทุกคน ตำย่าบอก on air แน่นอนนะคะ ต่อจากข้าวเหนียวทองคำ ละครของพ่อบาสจบ ละครของน้องเบสก็จ่อคิวเลยอ่ะเป็นละครของบ้านคำสิงจริงๆนะคะ ก็สิ้นสุดการรอคอยเคาะแล้วนะคะทุกคน on air เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 10 เมษายนนี้ไม่นานแล้วนะคะ ทีมรักคุณหนูเบส เตรียมรอหน้าจอใครไม่สามารถอยู่หน้าจอได้ก็รอออนไลน์ดูในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ เรตติ้งต้องปังนะทุกคน พวกเราจะต้องมา เขาเรียกอะไร มา support อยู่หลังบ้านนะคะ เป็น safe zone เป็นพลังบวกให้เบสกัน เพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่2นะทุกคนแล้วเรื่องที่3เนี่ยก็จ่อคิวถ่ายอยู่ คุณหนูเบสตอนนี้ต้องถือว่าขึ้นแท่นเป็นลูกรักของพี่อัดอัษฎาวุธนะคะ มีละครกับค่ายเนี้ย3เรื่องต่อกันเลยเนาะ ถึงจะเป็นละครเย็นนะคะทุกคนถึงจะเป็นละครเย็นไม่ใช่ละครหลังข่าว แต่ต้องบอกว่าละครเย็นเนี่ยเป็นละครที่ดูได้ตั้งแต่ลูกเล็กเด็กแดงไปถึงคุณป้าคุณอาคุณยายนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นละครที่ครองใจมหาชนนะ เพราะฉะนั้นคุณหนูเบสเนี่ยถ้าเรตติ้งดีทุกคนช่วยกันดูช่วยกันดัน น้องก็จะครองใจมหาชนไปนะคะ ทุกคน อย่าเขาเรียกอะไร อย่าปรามาสละคร ก่อนข่าวนะเรตติ้งดีกว่าละครหลังข่าวเยอะเลยใช่ไหมทุกคน โอเคนี่ก็ สิ่งที่แอดมินอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันนะคะ ไถไปใน Twitter นี่คือแบบว่าโอ้ย ต้องใช้คำว่าโอ้ยเลย <laughs> พี่ตรงๆโดนหนักเนาะทุกคนแล้วก็แบบ ใน YouTube เนี่ยก็มีช่อง YouTube ที่เขาทำข่าวเกี่ยวกับดารานะคะทุกคนแบบทำข่าวเกี่ยวกับดาราทุกคนที่เป็นกระแสเขาจะไม่ได้เป็นแฟนคลับดาราคนคนนั้นนะเขาก็ แบบว่าแบบหลายๆช่องเลยที่แอดเห็นนะก็ไม่ว่าเขานะคะทุกคนแต่แบบหัวข้อข่าวคือแบบเหมือนประมาณว่าแบบ ผู้ล่างมาตกกลางสี่แยกเบสตาสว่างแล้วศักดิ์ศรีควรมีนะหนูอะไรประมาณนี้แบบ เห็นใจน้องมากคือทุกคนมา ก็ยังอยากจะบอกว่า เรื่องความรักนะคะทุกคน มันไม่เข้าใครออกใครหรอกเมื่อวานรักวันนี้ก็อาจจะไม่รักก็ได้คืออะไรก็ตามนะคะและอยากจะให้ทุกคนเป็นพลังบวกให้เบสคำสิงห์นะคะแล้วก็เป็นพลังบวกให้ตรงๆด้วยคือเรื่องของคนสองคนเนี่ยให้เขาแบบคุยกันเองเนาะเดียวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ น้องก็ต้องประกาศแน่นอนไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปลุมแบบคอมเมนต์ว่าฝั่งนั้นฝั่งนี้นะขอร้องจริงๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครที่อยากจะเข้าบ้านเดี่ยวเบสคำสิงห์นะคะไปคุยกันเนี่ยอ่ะแอดมินขึ้นให้นะคะนี่คือ QR code แบบไปสแกนแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะคะแล้วคุณก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านเบสคำสิงห์นะคะคือบ้านรักคุณหนูเบสเป็นบ้านหลังเล็กๆที่คอย support คอยเป็นพลังบวกนะคะถ้าใครเข้าบ้านหลังนี้แล้วคิดว่าจะไปแบบ พิมพ์แชทพิมพ์ถามพิมพ์คุยดราม่าจะไปสืบจะไปอะไรไม่ต้องไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าบ้านนี้น่ะ เป็นบ้านที่เป็นบ้านพลังบวกนะอะไรที่คุยกันอยู่ในบ้านไม่ควรจะออกมานอกบ้านเพราะว่ามันเป็นกลุ่มปิดนะทุกคนบ้านหลังนี้ขอให้เป็นบ้านที่ถ้าใครจะเข้าไปแล้วขอให้ไปเป็นพลังบวกให้น้องเบสนะคะอย่าเข้าไปแล้วไปแบบ ไปก่อกวนไปถามคำถามอะไรหรือไปแชทอะไรที่มันแบบว่า สร้างกระแสดราม่านะคะแล้วก็เป็นบ้านปิด บ้านปิดก็คุยอะไรก็อยู่ในบ้านเนี่ยน้องเบสเขาก็ชวนนะคะนี่เป็นบ้านเดียวเนี่ยทุกคนก็ดูตาม QR code ที่แอดมินให้นะเข้าไปเลยโอเค แหละ ความเคลื่อนไหวอ่ะไม่มีอะไรนะคะทุกคนก็ นี่ล่าสุดเห็นน้องเบสนะคะ โปรโมทแบบว่า โปรโมท ร้านหมูกระทะให้พี่อุ๊ดเป็นต่อนะคะ ไปทางน้องโบ๊ทน้องเบสน่ารักจ้ะ ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube คำสิงแฟมิลี่นะทุกคนเข้าไปช่วยกัน ดันยอดวิวของน้อง เพราะว่า ช่อง YouTube ตอนนี้ของคุณหนูเบสก็ยอดวิวมันไม่ค่อยปังเหมือนเมื่อก่อนทุกคนมันก็เป็นไปตามกระแสแหละ ไม่ต้องซีเรียสน้องเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ถ้ามีเวลาปั๊บน้องก็มาไลฟ์ TikTok ขายลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปช่วยกันอุดหนุนทุกคน คือ support น้องนะคะ กระแสดราม่าต่างๆแอดมินอยากจะให้ทุกคนปล่อยผ่านทุกคน ถึงแม้ว่าแบบคนที่รักคุณหนูเบสมากๆแอดเข้าใจนะว่าแบบ สัมภาษณ์ของตงตง ครั้งล่าสุดเนี่ย หลายคนก็พูดเลยว่าทำไมมันบ้งอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตัวแอดเองก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แต่ในมุมของแอดน่ะแอดก็ยังแบบว่ามีความแบบ เหมือนจะเข้าข้างพี่ตงตงหรือช่วยพี่ตงตงนิดนึงก็คือแบบ ตอนที่นักข่าวถามว่าแบบสงกรานต์จะมีโมเมนต์หวานๆให้เห็นไหมแล้วพี่ตงตงก็บอกว่าแบบ อาจจะไม่มีหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าพี่ตงตงอาจจะ กลับบ้านที่มหาสารคามก็คือยังใช้คำว่าอาจจะทุกคนก็คืออาจจะไปหรืออาจจะไม่ไปก็ได้ แล้วก็พอนักข่าวถามว่าแบบชวนเบสหรือเปล่า พี่ตรงก็ตอบว่าไม่ได้ชวน ซึ่งอะถ้าอยากจะเข้าข้างพี่ตงตงพี่ตรงอาจจะพูดผิดนิดนึงพอดีมีแม่เฉลียวนะเขาก็มาคอมเมนต์แอดมินอ่านที่แม่เขาแบบคอมเมนต์แล้วก็บอกอาจจะเป็นไปได้ที่ตงตงอยากจะบอกว่า ยังไม่ได้ชวน แต่อาจจะตกคำว่ายังลงไปหรือเปล่า อาจจะก็เลยกลายเป็นแบบไม่ได้ชวน คือยังไม่ได้ชวน เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะไปหรือไม่ไป ก็เป็นไปได้ทุกเรื่องนะคะ ก็มีคอมเมนต์ถามแอดมากว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น คือจะบอกว่า ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จริงๆเรื่องนี้นะคะ ทุกคน นักข่าวช่องใหญ่ๆหลายช่องก็เอามาตีข่าวกันใหญ่เลยว่าแบบทำไม ทำงานหนักไม่มีเวลาเลยหรืออะไรยังไง โอ้ย พอค่ะทุกคนนะ ให้มันเป็น เรื่องของอนาคตนะ ตอนนี้วันที่10เนี่ยตำย่าบอกค่ะ เรตติ้งต้องดีนะทุกคน มาเป็นพลังบวกให้น้องกันค่ะทุกคน ความรักก็ปล่อยไป ปล่อยไปเนาะ ไม่ว่าเราไม่ว่าเขานะทุกคน ความหวานเพิ่มได้ลดได้ ก็ให้เขาแบบว่าปรับจูนกันไปนะ เข้าปีที่3แล้วมันต้องปรับจูนกันเยอะเลยแหละทุกคน ไม่ว่าคู่ไหน ไม่ว่าคู่ปกติหรือว่าคู่ดาราจำ แอดได้ไปดูสัมภาษณ์ของพลอยเชอร์มานนะ เขาบอกว่า เมืองไทยเป็นประเทศแรก <laughs> ที่เวลาคนดังหรือดาราเลิกกันแล้วจะต้องมายกมือไหว้ขอโทษสื่อ ขอโทษนะคะที่ทำให้ความรักครั้งนี้ไม่สามารถไปต่อได้ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ไปดูค่ะพลอยเชอร์มานพูดอะไรประมาณนี้เลยทุกคน เพราะฉะนั้น <laughs> เนาะทุกคน อ่ะวนไปวนมาแอดก็จะประมาณนี้แหละ เป็นพลังบวกให้น้องนะคะ คอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักเนาะเพราะว่า ตงตงกับเบสยังไงก็เป็นคนที่เขาก็รักกันนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เขาจะรักกันมากรักกันน้อย อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความเป็นไปนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ support น้องดีกว่านะ พี่ตงตงก็หล่อเชียร์ละคร พระนางเนี่ยค่ายพอดีคำค่ายเนี้ย เขาค่อนข้างจะเน้นละครที่แบบมีการสืบสานวัฒนธรรมแต่ละภาคนะแอดเชื่อว่างานนี้พี่ตงตงเจอเขี้ยวเข็นหนักมาก จากพี่ธงชัยประสงค์สันตินะเขาเป็นคนที่แบบว่าผู้กำกับที่ค่อนข้างจะเคี่ยวนักแสดงเก่งมาก เพราะฉะนั้นรอดูฝีมือพี่ตงตงนะ อยากเห็นตงตงขึ้นชิง นักแสดงยอดเยี่ยมชายบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบนักแสดงสมทบอย่างเดียวใช่ไหมส่วนคุณหนูเบสตำย่าบอก ปัง นะมาช่วยกันดันละครของน้องนะคะ เป็นพลังบวกให้เบสตงตงค่ะทุกคนจ้าเจอกันคลิปหน้านะ